บทที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง แม้ว่าตำรวจผิวขาวจะไม่เข้าใจภาษาจีนแต่เขาก็ยังเข้าใจภาษาอังกฤษที่ผสมในภาษาจีนของมาหลันนิดหน่อย ตำรวจนึกไม่ถึงมาก่อนว่ามาหลันจะพูดว่าหล่อนจะเป็นแม่แก่ของตัวเอง จึงโมโหในทันที เขาที่กดหลังมาหลันอยู่แล้วได้ยินน้ำเสียงแบบนี้ยิ่งจงใจกดแรงลงไปอีก มาหลันรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงบนร่างกายส่วนหลังของเธอ เธอหายใจแทบไม่ได้เพราะแรงกดทับ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแกรก ความเจ็บปวดยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เพราะตำรวจตัวเท่าช้างกดทับซี่โครงจนหัก ในเวลานี้มาหลันลังเหงื่อเย็นเฉียบ ด้วยความเจ็บปวด ร้องไห้และตะโกนว่า ซี่โครงฉันหัก ซี่โครงฉันหัก ช่วยด้วย ฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอมองไปที่ตำรวจหญิงและโพล่งออกมา เร็วเข้าสั่งเขาหยุดไม่อย่างนั้นฉันจะถูกเขาทับจนตายแน่ ฮือฮือแม่เจ้า พวกคุณแม่ง ปฏิบัติต่อผู้โดยสาร First Class อย่างนี้หรือ ตำรวจหญิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับแม่ค้ายาเสพติดเช่นคุณ คุณคิดว่าการซื้อตั๋ว First Class หมายความว่าคุณจะรอดพ้นจากสายตาตำรวจไปได้เหรอ มาหลันระงับความเจ็บปวดก่อนที่จะตกตะลึงและถามเธอว่า อะไรนะ ค้า ค้ายาอะไร ตำรวจหญิงเยาะเย้ย อย่ามาทำไขสืออยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่ศุลกากรของเราตรวจพบยาเสพติดรุ่นใหม่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ออนซ์ ซึ่งเทียบเท่ากับมากกว่า ห้าพัน กรัมในกระเป๋าเดินทางที่เช็คอินของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าความผิดระดับนี้กับยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง พอจะเข้าคุกที่อเมริกาได้ไหม อะไรนะ มาหลันตกใจครู่หนึ่งและโพล่งออกมา นี่ มันจะเป็นไปได้ยังไงฉันเป็นพลเมืองดีที่ปฏิบัติตามกฎหมาย จะมียาเสพติดสิ่งในกระเป๋าเดินทางของฉันได้อย่างไร มันอยู่กับฉันตลอดไม่เคยเห็นของแบบนั้นเลย และฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตามันเป็นยังไง ไอ้ยาเสพติดบ้าบอที่คุณกล่าวหานั่น หลังจากพูดเธอก็นึกถึงจงชีวาและสมองของเธอก็แทบระเบิดบัดซบ คราวนี้ในที่สุดเธอก็ตื่นจากความฝันอันยิ่งใหญ่และตระหนักได้ชัดเจนว่าเธอได้ตกหลุมพรางซะแล้ว กว่าที่หล่อนจะถึงบางอ้อเกรงว่าคงไม่รอดบางขวาง ดังนั้นเธอจึงทรุดตัวลงและโพล่งออกมา ฉัน ฉันถูกหลอก ฉันถูกใส่ความและใช่ใช่ใช่แล้ว อีสานเลวที่ชื่อจงชีวาที่โกหกฉัน คุณต้องตรวจสอบให้ถึงที่สุด คืนความบริสุทธิ์ให้แก่ฉัน ในช่วงเวลานี้เองที่มาหลันตระหนักได้ว่าตัวเองได้หลงกลอุบายที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด เธอรู้ว่ากระเป๋าเดินทางของเธอตัวเองบรรจุด้วยมือ และเธอรู้ดีว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ถึงแม้เธอไม่ได้เปิดมันในระหว่างเดินทางมาที่สนามบินก็ตาม ถึงยังไงก็ไม่มีของผิดกฎหมายอย่างแน่นอน เมื่อตำรวจบอกว่าพบยาเสพติดในกระเป๋าเดินทางสองใบที่เช็คอิน จะต้องเป็นกระเป๋าเดินทางที่จงชีวา ขอให้ตัวเองช่วยนำกลับไปที่เกาะฮ่องกงแน่ เมื่อคิดได้เช่นนี้มาหลันก็ตระหนักได้ว่าจงชีวาไม่ใช่ผู้ประกอบการหญิงที่ประสบความสำเร็จเลยสักนิด และหล่อนก็ไม่ใช่ญาติห่างๆของราชาเครื่องดื่มในจีนด้วยแม่งเป็นแก๊งหลอกลวงชัดๆ โหแม่งจัดฉากซะอลังการบทบาทก็เล่นซะตีบทแตกเพื่อหลอกตัวเองให้ตายใจ เพื่อที่จะช่วยหล่อนนำยาเสพติดออกนอกประเทศ ยิ่งกว่านั้นตำรวจบอกแล้วว่าพบยาเสพติดในกระเป๋าเดินทางใบนั้นมากกว่า ห้าพัน กรัมไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากเป็นในประเทศจีนก็คงจะเพียงพอสำหรับโทษประหารชีวิต มาลันเสียใจและตกใจอย่างมากสะอื้นร้องไห้พลางกล่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงว่าคุณตำรวจอเมริกันคะ ฉันถูกหลอกจริงๆผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจงชีวาที่หลอกให้ฉันถือกระเป๋าเดินทางไปที่เกาะฮ่องกง ฉันไม่รู้ว่าอะไรบ้างอยู่ในกระเป๋า ฉันช่างไร้เดียงสา คุณสามารถตรวจสอบได้แน่นอน ตำรวจหญิงไม่ฟังแต่เยาะเย้ยและพูดว่าอีกฝ่ายสัญญาจะให้ค่าตอบแทนกับคุณมากแค่ไหน หรือคุณกล้าดียังไง ถึงจะช่วยคนอื่นขนสัมภาระข้ามประเทศ บทที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า มาหลันรีบพูดว่าฉันไม่ได้เงินค่าจ้างใดๆแค่ช่วยเพื่อน เมื่อเธอพูดเช่นนี้ในใจมาหลันแทบอยากจะจิกผมตบหน้าจงชีวาซะ ตอนนี้หากจะพูดตามตรงมาหลันก็มีความผิดจริงๆ มาหลันรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเหตุผลที่เธอตกลงช่วยขนสัมภาระนั้นเป็นเพราะจงชีวาบอกว่าหล่อนจะมอบรถเล็กซัสให้ และจะพาหมาหลันไปเที่ยวฮ่องกงสักสองสามวัน แต่ทว่าดูทรงแล้วคงจะได้ไปฮ่องกงซะมากกว่า อย่างไรก็ตามหมาหลันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงคำพูดปากเปล่า และหล่อนเองก็ไม่ได้รับเงินจากผู้หญิงคนนั้นด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจจะหาหลักฐานได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเหลือบมองหมาหลันด้วยความสมเพชและสงสารเล็กน้อย จากนั้นก็สั่งเพื่อนร่วมงานพาหมาหลันไปที่ออฟฟิศตำรวจข้างอาคารผู้โดยสารของสนามบิน เนื่องจากความไม่เต็มใจให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จึงส่งผลให้ซี่โครงเธอหักในขณะที่หล่อนกรีดร้องสุดเสียง หวังจะให้ตำรวจพาเธอไปรักษาตัวก่อน แต่ตำรวจหญิงบอกว่าแค่ซี่โครงหัก ไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ เรามีทีมแพทย์รอสักครู่เดี๋ยวหมอจะรีบมาพบคุณ ในตอนนี้รักษาง่ายๆไปก่อนโดยการกินยาแก้อักเสบ มาหลันร้องไห้และพูดว่าพวกคุณขาดมนุษยธรรมเกินไปไหม ฉันจะฟ้องคุณ ฟังดีๆดูปากหมาหลันนะ ฉันจะฟ้องคุณ ฉันจะฟ้องคุณ และเรียกค่าเสียหายสักสิบหรือยี่สิบล้านดอลลาร์ คุณเสร็จฉันแน่ มาหลันพลันนึกสิ่งหนึ่งได้และพูดเสียงดังว่า เมื่อสองสามปีก่อนชาวเวียดนามเชื้อสายอเมริกันคนหนึ่ง ถูกบังคับให้ออกจากเครื่องบินของสนามบินพวกคุณ และบนโลกอินเทอร์เน็ตบอกว่าในที่สุดเขาก็สูญเสียเงินเนื่องจากตกเครื่องบินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านดอลลาร์ แล้วก็อีกคนล่าสุด ดีเจโซดาจากเกาหลีใต้ พนักงานไล่เธอลงจากเครื่องที่สนามบินแห่งนี้แหละ บอกว่ากางเกงเธอไม่สุภาพมีคำว่า fuck you ทำให้มีผลกระทบต่อคอนเสิร์ตของเธอ ทั้งๆที่กางเกงตัวนั้นเป็นของสปอนเซอร์ แล้วเธอก็บินไปมาทั่วโลกไม่มีปัญหา แต่ดันมามีปัญหาเฉพาะดินแดนแห่งนี้แหละ ดินแดนที่บอกว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพแต่ไล่คนลงจากเครื่องบิน เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงกล่าวเบาๆว่า อย่างแรกเลยเหตุการณ์ที่คุณกล่าวถึงเป็นข้อพิพาทระหว่างสายการบินกับผู้โดยสารไม่ใช่ตำรวจ และสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ตอนนี้คือคดีอาญาที่ตำรวจอเมริกันจับกุมผู้ค้ายาข้ามชาติ เนื่องจากเป็นจับกุมและคุณมีเจตนาขัดขืนแถมยังด่าเจ้าหน้าที่พนักงานเสียหมา เจ้าพนักงานบังคับคดีมีสิทธิใช้กำลังจับกุมคุณได้ ประการที่สองกระบวนการทั้งหมดของการบังคับใช้กฎหมายของเรานั้นมีการบันทึกวิดีโอด้วยกล้องติดตัว หากคุณมีข้อโต้แย้งใดๆต่อการบังคับใช้กฎหมายของเราคุณสามารถขอให้ทนายความของคุณตั้งคำถามได้ ฉันเชื่อว่าในเวลานั้นทนายความของคุณจะให้คำตอบคุณแน่ มาหลันรู้ตัวดีว่าเธอไม่สามารถที่จะทำให้ตำรวจหญิงขุ่นเคืองอีกได้ รวมถึงตัวเองก็ซี่โครงหักและตระหนักได้ว่าเรื่องนี้ต้องร้ายแรงมาก น้ำเสียงของเธอก็อ่อนลงทันทีแล้วเธอก็สะอื้นและถามว่าคุณตำรวจ ฉันไม่รู้และไร้เดียงสาจริงๆ คุณจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้อย่างไร ตำรวจหญิงพูดอย่างเฉยเมย เรื่องนี้ถ้าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ทางเดียวคือจับอีกฝ่ายให้ได้และอีกฝ่ายต้องยอมรับว่าคุณไม่รู้เรื่อง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง มิฉะนั้นจะไม่มีทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณได้หรอก เพราะความจริงแล้วสิ่งของต้องห้ามเหล่านี้ถูกพบในกระเป๋าเดินทางของคุณ หากคุณไม่สามารถพิสูจน์ความไม่รู้ของคุณได้ เรื่องนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะพ้นผิด มาลันตื่นตระหนกและพูดอย่างรวดเร็ว ฉันมีบันทึกการสนทนากับเธอเธอแชทกับฉันตลอดเวลาบันทึกแชทสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้นะ ตำรวจสาวส่ายหัว ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณเพียงฝ่ายเดียวโดยดูจากบันทึกแชทนั่น มันก็ง่ายเกินไป ในอนาคตผู้ค้ายาทั้งหมดจะสร้างบันทึกการสนทนาแล้วตีกินเมื่อถูกตรวจจับได้ที่สนามบิน ถ้าคุณทำสำเร็จคุณจะทำเงินได้มากมายหากคุณล้มเหลวคุณจะลบบันทึกการสนทนาของคุณและอ้างว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์นั่นเหรอ และแล้วคุณจึงไม่มีอะไรต้องเสี่ยงใดๆคุณคิดว่ากฎหมายมันมีช่องโหว่ให้พวกคุณเล่นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อมาหลันได้ยินเช่นนี้เธอก็พูดอย่างกระตือรือร้นทันทีว่าแล้วทำไมคุณถึงยังยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ รีบใช้เวลาในการจับจงชีวาตัวนั้นซะ หล่อนเพิ่งออกจากสนามบินไปได้ไม่นานหากเธอจะหนีเต็มที่ก็ยังไม่สามารถที่จะออกจากนิวยอร์กได้ ตราบใดที่คุณจับหล่อนได้และนำมาสอบสวนอย่างเคร่งครัดฉันสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงกล่าวอย่างเย็นชาว่าคุณเป็นใครถึงบอกคำสั่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะต้องวิ่งจับคนโน้นคนนี้เพราะหลักฐานมันอยู่โทนโทษตรงนี้เป็นของคุณสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้เตรียมให้ทนายมาช่วยเหลือคุณในชั้นศาลหรือถ้าคุณไม่มีเงินเราสามารถที่จะมีทนายศาลให้คุณได้ มาหลันโพล่งออกมางั้น งั้นฉันต้องการโทรหาครอบครัวของฉันก่อนได้ไหม ฉันต้องการติดต่อลูกสาวและลูกเขยของฉัน